ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ พอดีมีออเดอร์จากลูกค้าเข้ามานะครับ ให้ทำ บอร์ดควบคุมการทำงาน <coughs> ของเครื่องขายสินค้าหยอดเหรียญ แบบเกลียวนะครับจำนวนสามช่อง ก็เลย ออกแบบวงจรได้ตามนี้นะครับ ก็ ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ก็ใช้ เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด นะครับ เบอร์ เอ ที แปดเก้า เอส ห้าสอง ส่วนตัว Driver Motor เนี่ยใช้ ไอ ซี ยู เอ เอ็น สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ใช้มอเตอร์แล้วก็ขับรีเลย์ สำหรับ เปิดปิดไฟหน้าเครื่องนะครับ ส่วนตัวแสดงผลก็ใช้ เซเว่น segment สี่หลักนะครับ ใช้ ไอ ซี แม็ก เจ็ดสองหนึ่งเก้า เป็นตัว driver นะครับ อ่าแล้วก็จะมีปุ่มกดอยู่สามปุ่มนะครับ คือโจทย์คือ หยอด เหรียญ ครบตามราคาสินค้า แล้วก็ให้โชว์ไฟขึ้นมานะครับ ว่าช่องไหนสามารถซื้อได้มั่ง จากนั้นก็กดปุ่ม <coughs> ที่ช่องสินค้านั้น จากนั้นเครื่องก็จะ ปล่อยสินค้าออกมานะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นก็จะมีปุ่มอยู่สามปุ่มนะครับ ปุ่มช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สาม แล้วก็มีไฟแสดงผลช่องหนึ่งช่องสองช่องสามแล้วก็มีไฟ โชว์ error นะครับ ในกรณีที่มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ มันจะมีเวลา time out ของมันอยู่ วงจรก็จะเป็นตามนี้นะครับ เรามาดู ฟังก์ชันการทำงานของมันนะครับ ตอนเริ่ม ต้นทำงานเนี่ย เราจะต้องไปทำการเซต ราคา error code อะไรต่างๆก่อนนะครับ ซึ่งจะมีฟังก์ชันการใช้งานตามนี้นะครับ จะมีโปรแกรมอยู่ เก้า โปรแกรมนะครับ หนึ่ง หนึ่งถึงเก้า นะครับ โปรแกรมที่หนึ่งคือ ตั้งราคาสินค้าช่องที่หนึ่ง โปรแกรมสองตั้งราคาสินค้าช่องที่สอง โปรแกรมสามตั้งราคาสินค้าช่องที่สามนะครับ แล้วก็ สี่ ห้า หกนี่ก็เก็บ error code นะครับ ในกรณีที่เครื่องขัดข้องเนี่ย มันจะบันทึกเลขหนึ่งลงไปให้นะครับ ถ้าเกิดเครื่องปกติ จะเป็นเลขศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเวลา เครื่องเกิดขัดข้องเนี่ย ถ้าเกิดเราซ่อมเสร็จแล้วเราเช็คว่ามอเตอร์เสียหรือบอร์ดเสียอย่างเงี้ยแก้ไขเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องเข้ามาแก้ไข error code จากหนึ่งให้เป็นศูนย์นะครับ เครื่องที่จะทำงานให้ แล้วก็ พี เจ็ด ตั้งเวลาปัจจุบันนะครับ พี แปด ตั้งเวลาเปิดไฟหน้าเครื่อง พี เก้า ตั้งเวลาปิดไฟหน้าเครื่องนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันการใช้งานของมันนะครับ <coughs> ซึ่งตัวนี้จะมี ไอ ซี ฐานเวลานะครับ คือ เป็น ไอ ซี เบอร์นี้นะครับ ดี เอส หนึ่งสามศูนย์เจ็ด แล้วก็มี หน่วยความจำถาวรนะครับ เป็น อี พรอม เบอร์ สองสี่ ซี สามสอง นะครับ เป็นตัวเก็บข้อมูลต่างๆ คราวนี้มันก็จะมีปุ่มสำหรับ setting นะครับ นี่ครับ มีปุ่ม setting แล้วก็ในสภาวะที่เราไม่กดเนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันการทำงานปกติ มันก็จะพริบจะกระพริบอย่างนี้รอการรับเงินนะครับ ตอนแรกเราต้องมา ปรับเข้าไปโหมด setting ก่อนนะครับ พี หนึ่ง ก็คือการตั้งราคาสินค้าช่องที่หนึ่ง นะครับ อันนี้จะเป็นไอ ฟังก์ชันไอปุ่มกดต่างๆ ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าที่ไปนะครับ ปุ่มของช่องสินค้าช่องที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการกดกดลดลงนะครับ ถ้าเกิดเรากดลดลงจนถึงค่าต่ำสุดแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นค่าสูงสุดให้ มีอยู่เก้าฟังก์ชันนะครับ อันนี้ลดลงนะครับ เนี่ยลดแปด เจ็ด หก ห้า ถ้าเกิดเราจะเพิ่มเราก็กดปุ่ม ช่องที่สองขึ้นนะครับ พอขึ้นไปสูงสุดมันก็จะ ลงมาที่ ฟังก์ชันต่ำสุดให้นะครับ พอ เลือกฟังก์ชันได้แล้วเราก็กดปุ่มโอเคนะครับ คือปุ่ม ของช่องสินกดสินค้าช่องที่สามนะครับ กดเข้าไป อันนี้ก็เหมือนกันครับ ปุ่มนี้ก็จะใช้ลด ปุ่มนี้ก็จะใช้เพิ่ม ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นการกดโอเค คือบันทึกข้อมูลนะครับ สามารถตั้งราคาได้ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ผมตั้งไว้สูงสุดหนึ่งร้อยบาท เพราะว่า มันรับได้เฉพาะเหรียญนะครับ คิดว่าคงไม่มีใคร ซื้อสินค้าที่แบบ เอาเหรียญมาซื้อในจำนวนเป็นร้อยเกินร้อยนะครับ ก็เลยให้ตั้งราคาได้สูงสุดหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าเกิดกดขึ้นไป มันก็จะ ถึงแม็กซิมัมแล้วมันก็จะวนกลับมา ค่าต่ำสุดนะครับ สมมติว่าผมตั้งไว้หนึ่งบาทแล้วกัน ราคาสินค้าช่องที่หนึ่ง หนึ่งบาท พอได้แล้วเราก็กดกดปุ่มโอเคนะครับ เพื่อบันทึก มันก็จะออกมาที่หน้าโปรแกรมหลัก แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ เป็นการตั้งราคาสินค้าช่องที่สอง อ่าอันนี้ผมจะตั้งไว้สองบาทแล้วกัน แล้วก็กดปุ่มบันทึกนะครับ สินค้าช่องที่สาม กดปุ่มโอเค ผมตั้งไว้เอาห้าบาทแล้วกันตัวนี้ ก็กดโอเคนะครับ ฟังก์ชันที่สี่ ฟังก์ชันที่สี่นี้เป็น error code นะครับ ถ้าเกิด เครื่องมันขัดข้องมันจะบันทึกค่าหนึ่งให้นะครับ เราจะต้องมาเปลี่ยนให้เป็นศูนย์ อันนี้จะจะกดขึ้นจะกดปุ่มไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้ากดปุ่มลดมันก็ลดลงมาให้เป็นศูนย์ ถ้ากดลงไปอีกมันก็ เป็นหนึ่งมันก็จะวนลูปอยู่เนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยกด กดปุ่มไหนก็ได้ เพื่อให้มันมาเป็นเลขศูนย์นะครับ แล้วกดบันทึก ต่อไปก็ฟังก์ชันที่ห้า error code ของช่องที่สอง ก็เหมือนกันนะครับ จะต้องให้ค่าเป็นหนึ่งนะเอ้เป็นศูนย์นะครับ อ่า error code ช่องที่สามก็เป็นศูนย์ อันนี้คราวนี้เป็นฟังก์ชันที่เจ็ดนะครับ อันนี้จะเป็นการตั้งเวลา เป็นการตั้งเวลาปัจจุบันนะครับ สมมติว่าตอนนี้เวลา เก้าโมงนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นสิบโมงเราก็เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะมันก็จะวนลูปเหมือนกันนะครับ คือจำนวนชั่วโมงก็ ศูนย์ ศูนย์ถึงยี่สิบสามนะครับ ถ้าเกิดลดลงถึง ศูนย์ มันก็จะกลายเป็นยี่สิบสามอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิด ตั้งมาถึงยี่สิบสามแล้วกดเพิ่มขึ้นไปอีกมันก็จะกลับมาเป็นศูนย์ ศูนย์อย่างนี้นะครับ อ่าสมมติตอนนี้เวลาเก้าโมงนะครับ อันนี้เป็นการตั้งชั่วโมงก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มโอเค อ่าคราวนี้มันก็จะมาให้ตั้งนานาทีแล้ว นาทีก็เหมือนกันครับ กดขึ้นไปถึงแม็กซิมัมห้าสิบเก้ามันก็จะตกลงมาเป็นที่ศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้สมมติว่าสี่สิบสองละก็กด กดเพิ่มเข้าไป ได้ตามเวลาต้องการแล้วกดปุ่มโอเคนะครับอ่ากดปุ่ม ช่องสินค้าช่องที่สาม ก็จะบันทึกค่าให้ แล้วมันก็จะกลับมาหน้าหลักนะครับ เราก็ไปตั้งเวลา เปิดเครื่อง เปิดไฟหน้าเครื่องนะครับ สมมุติว่าผมจะให้ เปิดที่เวลา สิบโมงแล้วกัน ผมก็ลดลงมานะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนก็เนี่ย ก็กดเอาตาม ตามที่ต้องการนะครับ โอเค อันนี้ก็ครบแล้ว อ้าวอันนี้เหลือ เวลาปิดเครื่องนะครับ เวลาปิดเครื่องอ่าผมให้เป็น ตั้งเป็น สิบโมง ตั้งเป็นสิบโมงสักห้านาทีนะครับ โอเค ได้ละ หลังจากนั้นก็ กด ผลักสวิตช์ตัวนี้มาที่ ปุ่ม normal work นะครับคือโหมดทำงานปกตินะครับ ก็จะตามนี้นะครับมันก็จะเป็นกระพริบนะครับ แต่บางคนก็ อาจจะให้มันโชว์เวลาก็ได้นะครับเหมือนตู้ ไอ้กดน้ำหยอดเหรียญเนี่ยผมเห็นเขาให้โชว์เวลาอันนั้นก็แล้วแต่ ลูกค้าต้องการนะครับแต่ว่าตรงนี้ลูกค้าไม่ได้ระบุมาผมก็ ให้มันเป็น กระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดมีลูกค้ามาหยอดเหรียญนะครับอันนี้ผม มาต่อกันนะครับ พอดีหมดเวลาก่อนนะครับ อ่า อันนี้สมมติว่ามีลูกค้ามาหยอดเหรียญนะครับหยอดลงไปหนึ่งบาทปุ๊บ อ่าก็จะโชว์หนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาทนี้ไปตรงกับราคาสินค้าช่องไหนมั่งอ่า อย่างอย่างต่ำสุดนะครับต่ำสุดถ้าเกิดมันเช็คว่า อ่า ราคาตรงกันหรือมากกว่านี่มันจะโชว์ไฟเขียวขึ้นมาให้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือสามารถกดสินค้าช่องที่หนึ่งได้ละถ้าเกิดเติมเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นสองบาทอ่า โอเคกดได้สองช่องละช่องที่หนึ่งก็ได้ช่องที่สองก็ได้แต่ถ้าเกิดช่องที่กดช่องที่หนึ่งนี่ลูกค้าก็จะขาดทุนนะครับเพราะว่า ไม่มีระบบทอนนะครับ <coughs> อ่าลองเติมขึ้นไปถึง ห้าบาทสิ ห้าบาทอ่า อ่าห้าบาทหายไปแล้วอ๋อโอเคมาแล้วนะครับตรงกับสินค้าช่องที่สามอันนี้ก็คือมันจะเช็คราคาต่ำสุดนะครับอย่างห้าบาทอย่างเงี้ย มากกว่าหนึ่งบาทมันก็ ช่องที่หนึ่งก็กดได้แล้ว คราวนี้ลองมา ถ้าลูกค้ากดสินค้าช่องที่หนึ่งนะครับ ถ้าลูกค้ากดสินค้าช่องที่หนึ่ง อ่ามันก็จะ สั่งจ่ายไอ้ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ อ่ามอเตอร์ทำงานนะครับมอเตอร์นี่เวลามันไอ้ ยังไม่ทำงานเนี่ยเซ็นเซอร์ของมันเนี่ยมันจะถูกต่อลงกาวนะครับ ตัวนี้จะถูกต่อลงกาวแต่ถ้าเกิดมันทำงานเนี่ย มันจะมีไฟ ห้าโวลต์ออกมานะครับ ไอ้ถ้าเกิดมันหมุน หมุนครบหนึ่งรอบเนี่ย มันก็จะส่งสัญญาณ ศูนย์โวลต์ออกมานะครับนี่ครับดูตามตัวอย่างนี้นะครับมันจะมี limit switch อยู่ แล้วตรงนี้มันจะเป็นบาร์ นะครับเป็นบาร์ ส่วนตัวเนี้ยเวลามันหมุนมันจะมากด limit switch ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดหมุนครบหนึ่งรอบสวิตช์จะไม่โดนกด มันจะให้ไฟศูนย์โวลต์ออกมาเนี่ยครับดูสังเกตเข็มมิเตอร์นะครับ เนี่ยหมุนครบหนึ่งรอบเข็มจะตกลงไป อ่านี่ครับการทำงานของ มอเตอร์จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่ง นี่ครับ สายที่หนึ่ง สายหนึ่งเป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับ สายที่สองเป็นกาว สายที่สามเป็น สายสัญญาณ สายสัญญาณออกนะครับ ก็คือถ้าสวิตช์ไม่โดนกดเนี่ย จะให้ศูนย์โวลต์ออกมา ถ้าสวิตช์โดนกดเนี่ยจะให้ห้าโวลต์ออกมานะครับ อ่า คราวนี้ผมจะลองกด ช่องที่หนึ่งนะครับ อ้าว มัน reset ตัวเองไปแล้ว ผมมีเวลา time out อยู่นะครับ อันนี้ผมคงจะตั้ง ต่ำไป ผมตั้งเพื่อการทดลองนะครับ คือถ้าเกิดลูกค้าหยอดตังแล้วไม่ทำอะไรภายในกี่นาทีที่กำหนดเนี่ย มันจะ reset ตัวเองนะครับ อ่า แสดงว่าตัวนี้ผม ตั้งไว้ ต่ำไป อ่ะ โอเค มา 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 มาต่อกันใหม่ อ่า สมมติว่าผม อ่า ใส่หยอดเหรียญหนึ่งบาทนะครับ หยอดเหรียญหนึ่งบาท อ่า ตัวนี้พร้อม พร้อมจ่ายแล้ว ผมก็กดสินค้าช่องที่หนึ่งนะครับ ผมจะกดสินค้าช่องที่หนึ่ง สังเกตไฟตรงนี้นะครับ จากจุดเขียวๆตรงนี้มันจะกลายเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้ อ่า นี่ครับ ในขณะนี้มอเตอร์ ถ้าเกิดมอเตอร์หมุน มันจะให้ไฟห้าโวลต์ออกมา หมุนครบหนึ่งรอบปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็หยุดทำงานแล้ว หยุดทำงานไฟ ไฟหน้าเครื่องไฟโชว์ไอ ไอสินค้าพร้อมกดก็ ก็จะดับตามไปด้วยนะครับ แล้วก็มารอรับเหรียญต่อ ครับ การทำงานก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อ่ะหยอดเหรียญมาเพิ่ม เอ ลองไอ้นี่ไหม ผมเปิดไลน์โปรแกรม ไปหรือเปล่าไม่รู้ เพียน อ่า หยอดเหรียญสอง สองบาท อ่ะ กดสินค้าช่องที่สองได้ละ อ่ะ กด ช่องที่สองบ้าง พอกดปุ๊บ อ่า โอเค เอาใหม่นะครับ ผมตั้งเวลา ไอ้ reset ตัวเองไว้ต่ำเกินไป เดี๋ยวผมแก้ไขโปรแกรมก่อน เดี๋ยวค่อยมาต่อกันนะครับ เอามาต่อกันนะครับ นี่ครับ ผมตั้งเวลา ไอ้ในการ reset ตัวเองไว้หนึ่งนาที ผมก็เลย reset ตัวเองเร็วนะครับ ผมตั้งไว้ยี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็ compile ไป โอเค มา จำลองการทำงานต่อนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยว เวลาจะหมดแล้ว เอาเป็นว่า ต่อ อี พี ต่อไปนะครับ